เพื่อนๆ วันนี้ฉันจะไปทำบุญโมทนาบุญด้วยกันนะจ๊ะ เข้าพรรษาจ้า จ้า ไปถวายเทียนด้วยกันจ้ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่แม่ส้มเอาแม่จุกมาเปิดคลิปนะคะ เพราะว่าแม่จุกไปทำบุญที่วัดแต่แม่ส้มไม่ได้ไปค่ะ ก็เพื่อนๆร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้แม่ส้มพาน้องแก้มค่ะ หรือว่าช้อนทองมาสอบ เขาเรียกว่าสอบอะไรอะสอบวัดระดับอะไรก็ไม่รู้แม่ส้มก็ไม่ค่อยรู้เนาะ นี่จ้ะมาที่ โรงเรียนจุฬาภรณ์ มหาราชวิทยาลัยนะคะ ตั้งอยู่ที่เขาพะงาม จะบอกว่าหน้าฝนน่ะ สวยมากๆ ต้นมงต้นไม้เขียวไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม มีก้อนเมฆเกาะอยู่บนเขาด้วยค่ะ อันนี้แหละค่ะที่เป็นเขาวงพระจันทร์ที่เขาจะมาขึ้นกันทุกๆปีเนาะ สวยมากส่วนองค์นี้นะคะ เป็นพระใหญ่นะคะ ส่วนเขาที่เขาจะขึ้นคือยอดสุดนู่นเลยจ้า นี่มาถึงแล้วน้องแก้มก็มารายงานตัวนะคะ นั่งรอเพื่อที่จะเข้าห้องสอบ แม่ส้มก็ส่งกำลังใจอยู่ไกลๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงผมสั้นๆ ใส่แมสสีเทาที่หันจับผมหันหน้ามาเนี่ยค่ะ อันนี้คือช้อนทอง ระหว่างที่รอนะคะ รอพี่สาวน้องก็มานั่งหงอยๆเหงาๆอยู่กันนี้จ้ะ นี่วันนี้นะคะ แม่ส้มทำ แกงส้มค่ะ แกงส้มใต้เนาะใส่หน่อไม้ดอง ใส่กุ้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้พริกแกงพี่โจนะคะ ตั้งให้พริกแกงแบบละลายให้ทั่วกัน แม่ส้มก็ไม่ต้องรอให้เดือด ใส่เอ่อ หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ เขาจะได้สุกและอันนี้ก็ใช้น้ำปลาร้าแม่เหรียญนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปพอเขาเดือดคิดว่าได้ที่ปรุงรสได้ที่แล้วนะ วันนี้ใส่แค่ น้ำปลาร้าแล้วก็ ผงปรุงรส ได้ที่แล้วแม่ส้มก็ค่อยใส่กุ้งค่ะ ไม่งั้นนะ กุ้งเขาจะแบบ เห็นตัวแบบนี้ พอถ้าเราตั้งไว้นานเกินกุ้งจะเหลือตัวเท่าปลายนิ้วก้อยค่ะ และอันนี้ก็เป็นปลานะคะ ปลาสวายค่ะ เอามาทอดกินกับแกงส้มน้องเวมบอกว่าแม่อันนี้มันคือปลาแซลมอนหรือเปล่า แม่ส้มบอกไม่ใช่ค่ะ มันคือปลาสวาย <laughs> แล้วแม่ส้มก็มาเจียวไข่ค่ะ เจียวไข่ใส่ใบผักชี เมนูนี้ทำให้คิดถึงเพื่อนนะคะ คิดถึงเอ เอคิดถึงเอนะจ๊ะ อันนี้เป็นเมนูที่เออะทำมากินกับแม่ส้มตอนสมัยเรียนค่ะ เราชอบห่อข้าวมา กินที่โรงเรียนกัน เขาก็จะทำเมนูไข่เจียวใบผักชีมาค่ะ อร่อยมาก ก็เลยนึกถึงเขาก็เลยลองทำดู กินวันนี้ก็ยังอร่อยอยู่เลยค่ะ อันนี้ปลาได้ที่แล้วทอดเยอะๆแบบนี้กินทั้งบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ปลาทอดเหลืองๆกรอบๆเดือดๆเลยจ้า ต่อจากนั้นนะคะรินน้ำมันออกค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เทไข่เจียวใบผักชีลงไปจ้า ประมาณนี้แค่นี้แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกินข้าวกันจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ วันนี้มีแกงส้มใต้ใส่หน่อไม้ใส่กุ้งเนาะ แล้วก็มีปลาทอดจ้า ปลาเค็มทอด น้องเวบอกว่าแม่มันคือปลาแซลมอน ไม่ใช่ลูก ปลาสวาย <laughs> มีน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็มีผักสด มีเกล็ดปลาหมอ ใบเม็ก แตงกวาสตอนี่แหละค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ หาข้าวหาปลามานั่งกินกัน และอันนี้ก็คือไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวใบผักชี อันนี้เคยกินตอนเด็กๆเนาะ นึกถึงเพื่อนที่ชื่อเอ เขาทำมากิน แม่ส้มก็กินของเขาอร่อย วันนี้นึกอยากกินก็เลยทำ กิน วันนี้กินกับกับช้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปทำธุระ หืม
ให้คุณนายกูไงวะ
โอ้ยังไม่เจ็ดโมงเลย
หืม
แถวนี้ก็ทำบุญกันสาย
อร่อย หอมค่ะ อืม
จู แกมีตังค์ไปอีกแล้วสักร้อยไหม แบงค์ยี่สิบนะ ดูที่ให้ป้าไปทำบุญ
อืม
มีไหม เดี๋ยวป้าไปทำบุญเนี่ยอ่ะ ป้าทำบุญ ใส่ตู้
ยายจุกกับยายบุ๋มจะไปทำบุญยายงัดไปไม่ไหวค่ะจะเป็นลม
งงไม่งง เดินต้อง
บอกไปหาหมอไหมไม่ไปกลัว กลัวต้องนอนโรงพยาบาล หืม หน่อไม้อ่อนมาก กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ